นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ แล้วก็ที่ร้านเงียบมากเลยแต่งหน้า แล้วก็พากันไปซื้อของกับลูกนะคะ สปีดี้ เดี๋ยวใส่รองเท้าลูก เดี๋ยวเรากลับบ้าน พอดีดาจะปิดร้านเร็วนะคะ วันนี้ก็ตอนนี้ก็ 11 โมง พอดีตากหมูไว้ เดี๋ยวตากหมูแดดเดียวไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปกลับบ้านกัน ใส่รองเท้าลูก เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน <coughs> Wait until it's finished ลูก <coughs> โอเค come on then we going. เดี๋ยวเราจะกลับบ้านเร็วนะคะ เพราะว่าเด็กปิดเทอม
Finally, I'm starving and I'm so hungry that I'm gonna die.
ทำไมต้องเอาโทรศัพท์วางอย่างนั้นนะ
No.
Come on, get out. Come on, baby. Put shoes on แล้วก็ไป โอ้โห <coughs> ใส่รองเท้านะคะ อ๋อ พอดีวันนี้เงียบมากไม่มีบุ๊กนะคะ แล้วก็พอดีไปซื้อกับข้าวมา แล้วก็ตากหมูทำหมูแดดเดียวเอาไว้ เดี๋ยวกลัว <laughs> ฝน กลัวเขาเรียกว่าอะไรนะ กลัวฝนมันลงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเปียกหมด แป๊บนึงนะลูก เพราะว่าเงียบนะคะ ก็เลยกะว่าเออใช้วันนี้พักผ่อนนะคะ วันอังคาร ฮะ ไม่ใช่ firework มันเป็นไอ้เนี่ยไปซื้อของนะคะ กินข้าวเหนียวคืนนี้นะคะ จะทำหมูทอดนะคะ หมูแดดเดียว มาลูกมา ปิดร้านแล้ว ปิดข้างในเรียบร้อยแล้วก็ถูร้านนะคะ พักสักวันหนึ่ง
Ow.
มาลูก
<laughs> Did you see? Did you see that?
พอดีเอารถไปเติมน้ำมันมานะคะ แล้วก็เอารถไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปแวะซื้อของนะคะ พอแล้วลูกพอแล้วค่ะไป ครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้หน้าบวมนะคะเมื่อวานหน้าได้จ้านมากเลยนะแต่งหน้าได้แต่งหน้าแบบโหสุดยอด
Nutella.
เมืองนะคะ เมืองก็จะเป็นอย่างนี้
Dang, bro, I'm so cringe. I look so cringe.
ช่วงนี้ลูกค้าจะเงียบนะคะ ดาก็เลยแบบใช้โอกาสนี้พักผ่อน แล้วก็วันศุกร์ก็ลูกค้าก็ยกเลิกนะคะ
Mommy, why do I look so cringe?
ไหน คิ้ว
You're not.
ใช้แอปไง
I really do not like this filter.
ใช้แอป using
I like the TikTok filter.
Yeah.
I like using the TikTok.
เราถึงบ้านแล้วนะ
Close it.
โอ้โหร้อนแบบร้อนมากเลยนะคะโอ้เดี๋ยวแป๊บนึง
No. They can see it.
ไหนอ๋อไม่สามารถเห็นได้หรอก Cannot see. เดี๋ยวขนของออกไอ้นี่ก่อนนะคะ
Got it, got it.
อ่ารู้สึกว่ามัมมี่จะล็อกประตูเอาไว้
I found the actual filter.
ช่วยเอาถือก่อน ถือก่อน พอดีดาต้องขนของเข้าบ้านด้วยนะคะ
I like this. Oh. What?
Yeah, I know it's locked.
Oh, what the hell?
พอดีล็อก ประตูไว้
Why is there two? Two bees. Two. Help me. Help me. Help me. It's me. Help me. Help me. I'm surrounded by bees.
เอา
I still look
พอดี ล็อกประตูไว้นะคะ ก็ต้องเปิดประตู
ugly though. Yeah, I look ugly. This photo for
ไปลูกปะ
Hurry! I'm surrounded by bees.
ไป ถอดรองเท้าแล้วก็ไปไว้ ถอดรองเท้าดีๆ หรือว่าไปถอดข้างใน ก็ได้
These are my slippers.
ถอดข้างในก็ได้ถ้า move move a bit เพราะว่ามันมีของไม่งั้นไปช่วยมัมมี่ยกของก่อนไปไปเอา phone put phone down. Get out, please. พอดีเดี๋ยวเราขนของก่อนนะคะแป๊บนึงขนของเข้าบ้าน
What the?
อะไรลูก
You told me to carry something.
Yeah, open it.
For what?
ไอกระเป๋าก็ได้นะลูก เดี๋ยวเปิดอันนี้แป๊บนึงนะคะ
No. No.
อืม Be nice. อ๋อไม่ได้มันต้องเปิด
But it looks so ugly. What? I need a lot of room. I look like
ขนของ The pink bag นะลูก ขนของเข้าบ้านนะคะซักซื้อกับข้าวมานะคะ
เสื้อ I'm having a workout right now. I'm having a workout right now. Where do I put it? Can't wait. Birds of a feather, we should stick together now. No, no,
โอ้หล่น
I really don't I help you.
Thank you.
I'm gonna go water the plants here. Outside. And you can do inside. Because inside's more harder. Because there's more little and bigger, bigger plants too.
Hello, baby.
Hello, you little fuzzy bum bum. It feels like someone poo.
เช็คดู There might be Trump.
Oh. Oh. Oh, baby.
ประตูพังนะคะ ไม่รู้ทำไม
Oh, crap, someone poo.
Can you clean it?
No.
อู้ทำไมมืดจังเลย โอเค
For some reason it smells really like poo.
So they poo then?
Yeah, but guess what?
Huh?
It's not that bad, but it's little.
Really? Can you clean it or not?
No.
ช่วยมียกของเข้ามาข้างใน Who poo upstairs? Who poo upstairs? ช่วยมียกของเข้า มาข้างใน
I think it was Poppy.
Please. เดี๋ยวเปิดประตูนิดนึงนะ Who poo upstairs?
Oh, Shifu!
ฮะ
Girl, chill out! Wait, let me smell it.
ไปคลีนให้มามีหน่อยสิลูก
It's Poppy. It's Poppy.
Look at me that damn thing.
โอเค Come down. Yes. Wet. โอ้ย เดี๋ยวไปดูหมูก่อนนะคะ หมูแดดเดียวตากไว้ โอเค น่าจะเกือบได้แล้วนะ นี่นะคะ หมูแดดเดียว ตากหมูแดดเดียวไว้นะคะวันนี้พากันมาดูสวน นี่นะคะ เปิดไว้ นี่นะคะ อันนี้เป็นต้น เนี่ยเป็นต้นพริกนะคะ แล้วก็มีใบโหระพา ต้นพริกประมาณ 3-4 ต้น ใบโหระพา อันนี้เป็นมะเขือนะคะ น่าจะเป็นมะเขือม่วงนะคะ มะเขือม่วง แล้วก็เป็นไม่แน่ใจว่าคือเขาเรียกว่าต้นอะไรตรงนั้นนะคะ ไม่แน่ใจ แล้วก็มีใบโหระพา ตัวนี้กำลังเพาะอยู่ไม่มันไม่ขึ้นนะคะ นี่ ตัวนี้มันเป็นใบโหระพานะคะอันนี้ก็เป็นต้นหอมเราใช้จากเม็ดเลยนะคะ ปลูกจากเป็นเม็ดเลย อันนี้ก็ปลูกจากเป็นเม็ดนะคะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ คือเด็ดไปกินด้วยนะคะ แล้วก็มีต้น อันนี้น่าจะเป็นฟักทองนะคะ อันนี้จะเป็นต้นฟักทองนะคะ หรือไม่ก็ต้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้นไอ้นี่นะคะ ต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรนะแตงกวาหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือนะคะ เนี่ยมะเขือกำลังเป็น ส่วนอันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆผักคะน้าเลยนะคะ เนี่ยผักคะน้าคล้ายๆผักคะน้า ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยเม็ด อันนี้ไม่แน่ใจต้นดอกไม้หรือเปล่านี่ต้นหญ้า แล้วตัวนี้นะคะ มันเป็นถั่วลันเตานะคะ ถั่วหวานนะคะ อันนี้เป็นถั่วหวาน ถั่วลันเตานะคะ คล้ายๆใช่ถั่วลันเตานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะคะ เป็นถั่วฝักยาวก็ยังไม่ออกดอกออกดอก แต่ว่ามันยังไม่ออกผลนะคะ ถั่วฝักยาวเนี่ยก็จะเหลืองๆหน่อย เพราะว่ามันน่าจะแย่งน้ำกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นฟักทองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น คือน่าจะต้องเอาออกนะคะ ตัวนี้เป็นใบโหระพานะคะ มันมาเกิดอยู่ตรงนี้นะคะ แทรกกัน แล้วตัวนี้น่าจะเป็นแตงกวานะคะ เนี่ย อันนี้น่าเป็นแตงกวานะคะ อันนี้ต้นข้าวโพดนะคะ มีต้นข้าวโพดสองต้นนะต้นข้าวโพดโอเคอยู่ ต้นข้าวโพดสองต้น อันนี้เป็นผักสลัดนะคะเนี่ยกินอร่อย แล้วก็ตัวนี้ก็สลัดนะคะ อันนี้เป็นแครอทนะคะ เป็นรูปแครอท อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ อันนี้มะเขือ มะเขือสีแดงๆนะคะ ไว้ใส่สเต็กอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย เนี่ยค่ะ หัว lettuce นะคะ ตัวนี้หัวใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ แล้วก็มีผักนะ นี่เป็นผักสลัดเริ่มใหญ่ละ ต้องเก็บมากินได้แล้วนะคะ เนี่ย เราต้องค่อยๆเก็บมากิน แล้วก็มีตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นตัว อันนี้ฟักทองนะคะ อันนี้นะฟักทองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าไอตัวต้นเจี๊ยบกระเจี๊ยบนะเนี่ยประมาณสามสี่ห้าหกต้นเลยนะคะหกเจ็ดต้นนะคะ ต้นกระเจี๊ยบ ตรงนี้ก็น่าจะไม่ค่อยเกิด ก็คือเพาะเอาไว้นะคะ มันก็เลยไม่ได้เกิดอะไรแต่ดาพยายามรดน้ำมันนะคะเผื่อมันจะเปิดเกิดทีหลัง แล้วก็เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นผักสวนครัวดังนั้นเลยปลูกเองนะคะมะเขือก็จะได้กินแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต้นแพรนะคะ ต้นแพรเห็นไหมคะ อันนั้นก็จะเป็นองุ่นสามสายพันธุ์ แล้วก็เป็นมะนาวนะคะ เป็นมะนาว
Me and the body pure.
ดูอุ้มพ่อพี่
Mm. Mm.
ถือดีๆ อุ้มเขาดีๆลูก นี่ก็หลังบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ผักอันนี้น่าจะเป็นดอกไม้หรือผักอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือไม่ก็เป็น อันนี้มันเป็นผักสลัดนะคะไข่ผักกาดเนี่ยโอเคกินได้นะคะ พวกนี้กินได้ อันนี้ต้นหอมนะคะ
Daddy.
ต้นหอม
Also.
อันนี้ก็ต้นแอปเปิลนะคะ อันนี้เป็น
Okay, I'm gonna go find out.
พวก อันนี้เป็นที่ที่เราให้หมามาขี้นะคะ แล้วก็ปลูกมันจะละแวกนี้เป็นอย่างนี้ มันโอเคอยู่นะลูก ก็ในนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะดาดาไปเอายกของเข้ามาข้างใน ของน่าจะซื้อหมดไปประมาณ รอบนี้นะคะ น่าจะซื้อหมดไปประมาณ50กว่าปอนด์50กว่าปอนด์กับของอันนี้ด้วยนะคะ ก็ประมาณ60กว่านะคะ60กว่าปอนด์60กว่า ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ เพราะว่าดาไม่ได้ซื้อพวกนี้มา คือซื้อไก่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย เราซื้อมาไว้กินทำกับคุงกับข้าวเองนะคะ คือเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนก็คือซื้อ KFC มากินได้2วัน KFC กินได้2วัน แล้วก็ ก็เลยซื้อพวก ผัก นะคะ พวก ผักแล้วก็พวก ปลา มีข้าวนะคะ ปลา มีข้าว มีอะไรอย่างเงี้ย จะได้ เอาไว้ได้กินทำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์นะคะ อันไหนที่ยังไม่ได้กินก็จะใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ เราจะได้ไม่ต้อง ใส่ช่องแข็งไว้แล้วของมันจะได้ไม่เสียนะคะ ใช้ช่องแข็งไว้ ขนของ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือของนะคะ อันนี้ข้าวนะคะ ข้าวสาร ที่ลีโดเขามีข้าวสารขายนะคะ ดาก็เลยซื้อมา5กิโลนะคะ ซื้อแค่พอกินไม่ซื้อเยอะ ก่อนหน้านี้ดาจะสั่งมาจาก Amazon นะคะ หรือไม่ก็ดาก็ไปร้านจีน แต่ช่วงเนี้ยรถมันไม่ค่อยดี ดาก็เลยไม่อยากไปไหนไกล ไปแค่รอบข้างเนี่ย ไปแค่ขับรถแป๊บเดียว5นาที6นาที9นาที ไม่ถึง10นาทีนะคะ น่าจะมันนิดนึงต้องขออภัย แล้วดาก็จะจัดของนะคะ อยู่นี่ต้องทำเป็นทุกอย่างนะคะ อยู่อังกฤษ พอดีไปซื้อตับมาด้วยนะ ซื้อตับมา เอาไว้ตับอบตับ วันนี้จะทำข้าวเหนียว เพราะว่าพากันยังไม่ได้กินข้าวดากับลูก ก็ว่าจะทำ หมูทอดนะคะ หมูทอด หมูแดดทอด นะคะ หมูแดดเดียวทอด แล้วก็ อบตับ นะคะ อบตับ อยู่บ้าน ก็คงเช้าเที่ยงก็คงจะ เป็นอย่างนี้นะ
That was busy.
ฮะ
That was busy.
Are you done?
Yeah. I haven't done inside though. Remember I told you?
ทำไมไม่อ๋อ inside ไม่เป็นไร Have you done that, like what I sell you? Take all that water out. You done that, yeah? Okay.
You okay, baby? Can you clean that thingy for mommy ได้ไหมลูก Poo อะ Dog poo อะ Please. You do. I know you can do it.
Yeah,
ฮะ
1 penny.
โอเค one two penny ให้ two สอง penny เลย
Thank you.
<laughs> โอเค ให้เขาไปเช็ดเขาเรียกว่าอะไรนะ เช็ดไอตัวไอ้นี่นะคะ ตัวพอดี ให้เขาไปทำความสะอาดไอตัวไอ้นี่นะคะ ข้างบน โอเค ร้อนมากเลยนะคะ ถึงอากาศจะแบบปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ แต่ก็ร้อนนะคะ อากาศอบอ้าว เดี๋ยวดามาจัดของทีหลังโหคลิปนี้ก็19นาทีนะคะ ก็คือส่วนใหญ่อะถ้าตอนนี้เห็นไหมคะ โอเค ก็คือถ้าดาไม่มีงานอย่างเงี้ย
Every single ruck that was there to counteract, to pull someone over the top, to make it a mess.
เขาปิดเขาเปิด ถ้าอย่างลูกค้าไม่มีอย่างวันนี้ค่ะ ดาก็จะคือเปิดร้านแล้วก็ทำในสิ่งที่เราต้องทำอะไรเงี้ย ต้องซื้อของอะไรเงี้ยเข้าบ้าน แล้วก็กลับมาบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่บุ๊กเราก็ไม่เข้าไป นอกจากคือลูกค้าบุ๊กเอาไว้อะไรเงี้ย อย่างนี้อย่างวันนี้เราก็ต้องพัก เมื่อวานเนี้ยได้3คน ตอนแรกดาก็คิดว่าไม่มีลูกค้าสรุปโอเค เมื่อวาน3คนวันนี้เงียบ ก็เอาพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้ยังไม่มีบุ๊ก วันศุกร์ลูกค้าก็เลื่อนไปนะคะ โดยที่ไม่มีสาเหตุก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็คือเขายกเลิกไปแล้วนะคะ โดยที่ว่าเลื่อนโดยที่ไม่มีสาเหตุก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็วันนี้ก็อยู่บ้านนะคะ พักผ่อน แล้วก็จะทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะคะ น่าจะมีวิดีโอลงเข้ามานะคะเกมกับลูกหรือไม่ก็อาจจะยังไม่มีนะคะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะเดี๋ยวดาจะไปจัดของต่อนะคะ เพราะว่ามันต้องเคลียร์นะคะ ของอะไรที่เรายังไม่ใช้อะไรเงี้ย ดาจะเอาไปแช่ตู้เย็น อันไหนที่ คือเราซื้อมาก็จริงตอนนี้นะคะ แต่อันไหนที่เรายังไม่ใช้อ่ะ ดาจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ถุงเอาไว้ แล้วก็เอาไว้ทำกินวันหลัง คือจะออกมาก็คือเอามา refroze นะคะ ที่นี่ก็คือเราก็ต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าการที่จะไปซื้อของทุกวันเนี่ย มันไม่ได้ เวลามันหยิบไม่ได้นะคะ คือถ้าจะไปซื้อของทุกวัน ซื้อของกินทุกวันอะต้องออกไปแล้วก็ต้องเสียเงินทุกวัน โอเค เราซื้อมาแล้วนะคะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องแข็ง ถ้าเราจะเอามากินแล้วเราค่อยเอามาไอ้นี่ทำพวกผักมันก็มีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยกลายเป็น ดาต้องจัดสรรดีๆ กับการที่เราซื้อเนื้อซื้อหมูมาอะไรเงี้ย เพราะว่าบางอย่างเราไม่สามารถที่จะทำได้เลย เราต้องใส่ช่องแข็งเอาไว้ แล้วมันก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย เป็นเดือนด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเราก็คือเพียงภายในอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็น่าจะหมดแล้วนะคะ ก็เลยกลายเป็นต้องซื้อเก็บไว้นะคะ ถ้าไม่ซื้อก็คือจะต้องไปช็อปทุกวันหรือไม่ เพราะว่าบางทีเราเวลาเราไม่ว่างนะคะ เวลาเราที่นี่นะคะ ที่ทำงานเนี่ย เวลาที่ยุ่งจริงๆอ่ะมันยุ่งนะคะ ยุ่งแล้วพอเหนื่อยเราก็ไม่อยากจะไปไหนแล้วนะคะ พอเหนื่อยเราก็ไม่อยากจะไปไหนแล้วนะ ก็เลยกลายเป็นสู้ซื้อในเวลาที่ว่างแล้วก็เก็บไว้นะคะแล้วเราอยากจะทำกินเราก็ทำกินโดยที่ว่าเออ มีไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ในตู้นะอะไรเงี้ยนะคะ ผมหงอกก็ขึ้นแล้วนะคะ การเป็นอยู่ที่อังกฤษนะ คือทุกอย่างมันโอเคมาก คืออาหารการกินทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเราต้องทำเองนะคะ เรียนรู้ที่จะทำเองทำกับข้าวเมื่อก่อนดาไม่รู้จักนะคะ เมื่อก่อนทำไม่เป็นทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ แต่เพิ่งมาทำกับข้าวเป็นอะมาเพิ่งมาอังกฤษใหม่ๆ เพราะว่าถ้าจะไปร้านไทยอยู่ตลอดเวลานะหมดไปเยอะหมดไป200-300นะคะ ต่อครั้งนะคะ100บางที60-70อย่างต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือทำต้องหาเครื่องปรุงซื้อเครื่องปรุงมาจากร้านจีนนะคะ ร้านจีนเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นวิงหยิบนะคะ คือซื้อเครื่องปรุงเอาไว้เตรียมไว้ประกอบ คือเวลาเราอยากกินอะไรเงี้ยเราก็มาทำกินเอา เราก็ซื้อหมูพวกเนี้ยก็มันอะไรนะลูก Thank you, thank you very much.
But it was puppy poo.
Yeah, it's okay.
ก็เลยกลายเป็น คืออยู่จุดที่เนี่ยก็คือพวกหมูพวกอะไรเนี้ยมันไม่ไอ้นี่นะคะ ไม่คือ ไม่หาไม่ยากแต่ขอให้มีเงินซื้อนะคะ บางคนก็คือว่า อยู่ที่นี่เขาไม่สามารถที่ เอออยู่เอาไว้ไหนอะลูก Red phone อะ I saw it from outside. Is that on the table or not? บางครั้งนะคะ นะคือบางคนน่ะเขาไม่สามารถที่จะทำงานที่อื่นได้ ก็คือมาอยู่เป็นแม่บ้านเลยเมื่อก่อนเนี้ยคือเห็นเยอะนะคะ เป็นแม่บ้านแล้วก็คือ ส่วนใหญ่สามีเป็นคนซื้อ แล้วเวลาเราจะกินอะไรเราก็ต้องขอสามี นะคะ ขอสามีแล้ว กลายเป็น คือบางคนก็โอ้มันแพงไปจะเมียจะซื้ออะไรอยากกินอะไรมันก็อยู่ยากนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยจะมีนะคะ ทุกวันนี้ก็อาจจะมีบ้างบางครั้งก็คือ เวลาเขาจะซื้ออะไร ที่อยากกินอะไรเงี้ยมันยากนะคะ บางคน ก็เลยเมื่อก่อนเนี้ยดาก็เคยเป็นนะคะ เพราะว่าตอนอยู่กับสามีเก่ามาแรก ๆ ไม่มีงานทำ อยากกินอะไรก็กลายเป็นยากไปหมด นะคะ ก็เลยพอตั้งแต่ดาทำงานมาได้ดาก็คืออยากกินอะไรดาจะซื้อกินเองแล้วจะซื้อจะทำเตรียมทำเลย คือไม่หวงการกินของตัวเอง ทุกวันนี้ การกินก็เป็นใหญ่นะ <laughs> ทุกวันนี้ก็คืออยากกินอะไรทำนะคะ แล้วดาเรียนรู้ให้ลูกกินเหมือนที่ดากินด้วย แล้วเวลาเราทำมันจะได้ไม่ต้องแยกหลายอย่าง อะไรที่ไม่เผ็ดเขากินได้นะคะ อะไรที่ไม่เผ็ดอะไรที่ไม่เป็น มันไม่เผ็ดมากเขาก็จะกินได้นะคะ ลูกสาวดา ก็เลย พยายามให้เขาเรียนรู้ที่จะกินอาหารที่เรากิน แล้วเวลาทำอ่ะ มันจะได้ไม่ต้อง หลายอย่าง ไม่ต้องเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบ ทำเพิ่มหลายอย่าง อย่างผู้บ่าวเงี้ย เราก็จะสอนให้เขาหัดกินอะไรที่หัดกินอาหารที่เรากินเหมือนกัน อะไรที่เราทำอะไรเงี้ยเขาจะต้องกินแบบนั้น เพราะว่า จะไปกินแบบอาหารฝรั่งอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ เพราะว่าบางทีเราเบื่อไงคะ เราเบื่ออาหารฝรั่งเงี้ย เราก็อยากจะกินอาหารไทยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้น โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองเป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะคะ แล้วก็ สู้ไปด้วยกันนะคะ เป็นช่วงที่สู้ แล้วก็ช่วงนี้ก็ที่ร้านจะเงียบนะคะ ดาก็ไม่ expect อะไร too much เยอะ อย่างน้อยอย่างต่ำก็ได้สัก10กว่าคนก็โอเคนะคะ ได้ทำงานได้สัก10คนก็ยังดีให้รวมๆกันอาทิตย์ละ10กว่าคนโอเค อยู่ได้พอได้แบบได้ซื้อกินได้อะไรอย่างเงี้ย ได้จ่ายค่านู่นค่านี่นะคะ ก็ดาก็ได้สรุปดาก็จ่ายแล้วก็คือค่าเช่า2อาทิตย์ล่วงหน้านะคะแล้วก็อาทิตย์ต่อไปค่อยจ่ายอาทิตย์ละ เป็นรายอาทิตย์ไปก็ไม่ต้องหนักอะไรมากมายนะคะก็เลยก็ตามเท่าที่ตามมีเท่า ก็คือเรา นะคะเน้นในเรื่องของการที่ ก็คือระวังนะคะระวังในการใช้เงินระวังในการทำธุรกิจ ไม่ควรที่จะเอาเงินไปพุ่งกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้แต่การกินเราก็ไม่อยากให้มันขัดสนเท่าไหร่ กินก็ทำได้เท่าที่ทำได้โอเคคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย